เธอรักเราจริงจัง ผิดหวัง ที่ฉันทำไป ฉันอยู่ทุกวัน สักคำยังไม่ยอมทักทาย ใจฉันแหลกสลาย หัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใครจะซื่อตรง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงนะคะ วันนี้ ฟังเพลงพี่แจ้อยู่เชื่อฉัน อย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี้และห่วงใยรักแท้และแน่นอน เราจะ มีเรื่องดีๆ มาแชร์กันทุกเดือนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของดาวพฤหัสย้ายของชาวราศีกุมนะคะ ย้ายมาที่ภพวินาศเกิดอะไรขึ้น พฤหัสกระดุมพระลาภะ เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวสำหรับชาวราศีกุมนะ เสริมความคิดคำอ่านคำพูดปรับแผนยุทธการยุทธวิธีต่างๆนะคะ สยบ เอาความนิ่งสยบความขัดแย้งนะคะเรื่องคดีความฟ้องร้องอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังสุขภาพผู้ใหญ่ต้องดูแลอาจเกิดปัญหากับพี่น้องเพื่อนฝูงเนาะ อาจจะมีการ รู้สึกว่าพลังมันถดถอยการงานอาจจะ drop ลงไปบ้างหนึ่งเดือนกับสิบเอ็ดวันคล้ายๆกับช่วงนี้ต้องอยู่ในโหมดสมาธิอย่าร้อนรนดิ้นรนระวังสุขภาพ เก่าๆอาจจะย้อนกลับมาเป็นช่วงจำศีลภาวนาเพื่อที่จะเสริมพลังนะคะในช่วงที่ดาวเขา เดินถอยหลังมาอยู่ในภพวินาศมาดูกันว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมเกิดอะไรขึ้น สุขภาพอย่างด่วนอุบัติเหตุต้องระวังมีการลงทุนใช้เงินเพิ่ม เพื่อโอกาสในวันข้างหน้าต้องรอบคอบเท่านั้น ถึงจะช่วยให้ผ่านไปได้ด้วยดีอุปสรรคทั้งหลายอย่าท้ออย่าเบื่ออย่าเซ็ง ในการงานแนะนำให้เปลี่ยนบรรยากาศปรับภูมิทัศน์ นะคะหรือย้ายที่ทำงานย้ายที่นั่งย้ายโต๊ะเพื่อปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยด้วยนะคะดาวพฤหัสวินาศผู้ใหญ่ให้โทษหรือผู้ใหญ่สุขภาพไม่ดี เป็นห่วงญาติผู้ใหญ่ของคุณที่ใกล้ชิดนะคะ เป็นช่วง เก่งในเรื่องยาก จะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องงานนะคะ การจัดการการเงินก็จะยุ่งยากตามมาด้วย แต่คุณมีความสามารถที่จะผ่านไปได้ ด้วย เหตุผลอะไร เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ดาวราหูที่เป็นนิจและเป็นมหาอุดไปในตัวด้วยอยู่ในภพพันธุนี่แหละ คุณน่ะสร้างเนื้อสร้างตัวมาตั้งแต่ปี หกสาม ประกอบกับดาวพฤหัสที่ให้คุณในช่วงครึ่งปี หกสี่ มาด้วย เป็นช่วงที่ดาวพักแค่สิบ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดวัน คือ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนะคะ เขาเรียกอะไร คุณยังโชคดีนะที่คุณมีดาว ของตัวเองเป็นเกษตรให้แสงกับดาวพฤหัส มันก็ทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนความคิด ปรับแผน ปรับกลยุทธ์ใหม่เพื่อให้ทันการ เพื่อรับกับสถานการณ์ที่กำลังจะดีและเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงที่ แปด พฤศจิกายน ดาวพฤหัสจะกลับมากุมลัคนา ก็จะดียาวต่อเนื่องไปจนถึง เขาเรียกอะไร ร่วมสิบเดือน โชคลาภความสำเร็จการเงินเนี่ย มันจะดียาวไปเลย ธุรกิจการเงินจะดีเยี่ยม ถ้าค้าขายก็จะใช้เงินมาต่อเงิน ถือว่าปี หกห้า ตั้งแต่ แปด เมษายนนะ ถือเป็นปีทองของคุณยาวไปถึงปี หกหก นะคะ มันจะมีการ รุ่งเรืองร่ำรวย ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลย ความรักวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีตุลในภพสุภะเนี่ย คู่ของคุณจะมาช่วยส่งเสริมให้คุณได้ มีพลัง มีพลังใจ เพราะคู่ดวงแข็งแรง นะคะ คนโสดจะได้เจอคนรู้ใจและได้เจอคนดี นะคะ ยังไงก็ไม่แคล้วต้องเจอแน่ แต่ว่า จะให้ชัดเจนต้องหลัง แปด พฤศจิกายนไปก่อนนะ สุขภาพ ของคุณคือดาว เขาเรียกอะไร ดาว จันทร์ แต่เรามาดูดาวพฤหัสแทน แล้วดาวพฤหัสมาภพวินาศ ถึงได้บอกว่าให้ดูดูแลสุขภาพตัวเองใกล้ชิด ดูแลญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิด การเสี่ยงโชคไม่ค่อยมีธรรมดา ไม่แนะนำไม่มีอะไรตื่นเต้น รอปีหน้าดีกว่า หรือรอหลังแปดพฤศจิกาไปแล้วก็ได้ เรื่องหุ้นเรื่องอะไรก็ช่วงนี้สต็อปไว้ให้มันไปเรื่อยๆ อย่าไปหวือหวานะคะ เพราะว่า ดาวมันยังไม่ให้คุณเท่าไหร่ แนะนำนะ ชาวราศีกุมเนี่ย ต้องอยู่ในโหมด อยู่ในถ้ำ อยู่ในสมาธิ โหมดบุญนะคะ เป็นราหูสายขาว อย่าหมกมุ่น แต่เรื่อง ผลประโยชน์รายได้ อย่าเห็นแก่ตัว อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย อย่าทำ และต้องรักษาคำพูด ชาวราศีกุมท่านใดที่อยากจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย นะคะ คุณจะต้องเป็นราหูสายขาว คือเป็นราหูที่ดี ไม่เอาเปรียบไม่โกงไม่อะไรใคร ฉลาดได้ นะคะ แต่อย่าฉลาดแกมโกง ฝากไว้สำหรับชาวราศีกุมเพียงเท่านี้นะคะ เป็นโหมดพักผ่อนนะ เป็นโหมดพักผ่อน สุดท้ายของอ่า เขาเรียกอะไรสุดท้ายของคลิป คลิปของเดือนตุลาคมนี่คือชาวราศีมีน ดาวพฤหัส ย้ายมีผลอะไรกับชาวราศีมีนพฤหัสมาจาก เอ่อเขาเรียกอะไรภพลาภะมาจากตนุรักกรรมสัมพันธ์กันคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในโชคลาภการเงินแต่อาจจะทำให้คุณสับสนบ้างเพราะว่าดาวพฤหัสเขามีคุณสมบัติเป็นนิจ แต่ดีที่ว่ามีดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ย ให้แสง เพราะว่าเสาร์ก็เป็นเกษตรอยู่แล้วพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำลัคนาของชาวราศีมีนด้วยความคิดความอ่านก็อาจจะแปลกๆบ้างอย่าโลภนะคะ เวลาดวงดีอย่าโลภชาวราศีมีนข้อเสียคืออะไรรู้ไหมแล้วมีใครยิ่งใครที่มีดาวพฤหัส กุมลัคนาอยู่ด้วยต้องระวังให้มากบางครั้งความคิดความอ่านเนี่ยพอช่วงที่ดวงดีมันจะเกิดความรู้สึกเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นมันทำให้ดวงเสียเพราะคุณต้องคิดดีทำดีอันนี้เน้นเลยสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสเป็นเอ่อเป็นที่ตั้งเนี่ยนะคะคุณจะ <coughs> มีข่าวดีในช่วงหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันหรือหนึ่งเดือนครึ่งไอเดียบรรเจิดต้องรีบเร่งขยันจัดการ นะคะอย่าให้มันผ่านไปเพราะถ้าผ่านไปโอกาสดีๆมันจะหายวับไปกับตา สี่เดือนที่ผ่านมามันทำให้คุณเหนื่อยล้าหมดกำลังกายช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่กอบกู้เงินพังงานเต็ม <coughs> มันจะเหมาะ <coughs> ขออภัยค่ะมันจะเหมาะกับช่วงเวลาที่คุณจะพลิกฟื้นและได้โอกาสทองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะได้รับมรดกจากผู้ใหญ่นะหรือจะได้รับการช่วยเหลือจาก คู่ครองของคุณก็ได้นะคะ ชาวราศีมีนในเดือนตุลาคมเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะคะ เครียดมาหกเดือนเครียดมาหกเดือน นะคะเพราะอะไรหกเดือนที่ผ่านมาเน่าสนิทใช้คำพูดนี้ได้เลยนะไม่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 ผิดหรอกในแต่ก็ไม่ได้ทุกคนนะแต่โดยรวมแล้วไม่รู้จะไปทางไหนจะทำอะไรก็ให้รีบทำในช่วงนี้นะพฤหัสเนี่ยยี่สิบแปด กันยาถึง แปดพฤศจิกาแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่สิบเจ็ดกันยามาแล้วเนี่ยดาวในดวงของคุณเนี่ยมันก็เริ่มเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วเพียงแต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองดังนั้นคุณต้องรีบคว้าน้ำขึ้นให้รีบตักเตรียมของเตรียมตุ่มเตรียมอะไรสักไว้ฝนมาเสบียงมารีบเก็บสำหรับฤดูหนาวคราวหน้าระยะเวลาที่เราจะเก็บได้แค่เดือนครึ่งระยะเวลาที่มันจะต้องใช้อีกสี่เดือนคำนวณให้ถูกนะคะคำนวณให้ถูกดาวพฤหัสเป็นนิดเดินถอยหลังอยู่คู่กับดาวเสาร์ ได้ตำแหน่งราชาโยกเขาเรียกร้ายจะกลายเป็นดีจะได้อะไรแบบง่ายๆในช่วงนี้เลยก้อนใหญ่ๆด้วยนะคะ รีบกอบโกยการงานมีโอกาสดีๆก้าวเข้ามาอีกครั้ง คนที่รองานก็ทีนี้จะได้เจองานดีๆสักทีหนึ่งจะเป็นเพียงระยะสั้นๆนะเตือนไว้ก่อนนะเป็นงานเป็นจ็อบเนี่ยจะดีมาก ถ้าไม่กระตือรือร้นช่วงนี้จะชวดไปเลยแล้วคุณจะอดอยากปากแห้งไปอีกนานเลยการเงินดาวอังคารราศีกันเล็งลัคนาตั้งแต่หกกันยาถึงยี่สิบเอ็ดตุลาซึ่งนี่ก็ผ่านมาแล้วนะ เอ่อมันจะแน่นๆช่วงแน่นๆของคุณมันผ่านไปแล้ว คุณต่อสู้ฝ่าฟันมาจนถึงจุดที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จในช่วงสั้นๆแล้วดาวพุธเล็งรักเสริมอีกด้วยก็คือการเงินคุณจะได้ คู่ครองมาเสริมเรื่องการเงินนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนด้วยเกือบสองเดือนเลยทีเดียวที่ตำแหน่งคู่ครองของคุณเนี่ยดีอย่าขี้เกียจนะเตือนไว้เลยการเสี่ยงโชคจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกครั้ง ใครที่มีบุญเก่าเยอะๆบุญช่วงนี้อาจจะหล่นทับอาจจะมีช่วงอู้ฟู่ถูกหวยรวยเบอร์ได้นะคะลองเสี่ยงโชคไว้หลังวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะคะความรักคู่ดีบอกแล้วว่ามีชาติมีตระกูลสำหรับคนโสดจะได้เจอคนดีอย่างยิ่งอาจจะตกกลายเป็นหนูตกถังข้าวสารคนโสดก็ยาวแต่ใจตัวเองมากนักเจอดีๆแล้วก็รีบคว้าไว้สุขภาพดาวอาทิตย์เล็งลัคนา และในวันที่สิบแปดตุลาคมมันผ่านมาแล้วต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสายตาสมองแต่คอขึ้นไปความเครียดไมเกรนแต่ถามว่าถึงผ่านมาแล้วก็จริงนะ ให้เตือนระวังเพราะว่าช่วงนี้ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันเขาจะเดินไล่กันมาเดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่งถ้ามันไปตกภพภูมิอะไรของเราหรือดาวที่มันไม่ให้คุณกับเรามันก็จะทำผลเสีย ก็เตือนไว้สำหรับเรื่อง สุขภาพ ช่วงบนของชาวราศีมีนนะคะ ราศีมีนโชคดีนะเดือนครึ่งนี้โชคดีมากๆเก็บเกี่ยวให้อยู่ค่ะสะสมเสบียงเสบียงชีวิตของเราเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าพอรู้แล้วเนี่ยเราต้องทำถ้ารู้แล้วไม่ทำเนี่ยก็เสียโอกาสถือว่าเป็นการ บอก บอกแนวทางบอกเส้นทางชีวิตให้กับ ชาวราศี มีนและชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนะคะเอ่อมี เอฟ ซี inbox เข้ามาถามบอกว่าทำไมช่วงเนี้ย drop เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักไปคือ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าอยากให้คุยเรื่องทำมาหากินเรื่องโชคเรื่องการงานอะไรพวกนี้หนักหน่อยเอ่อเพราะมันเป็นช่วงใกล้จะ ปลายเดือนแล้วอยากจะวางแผนในเรื่องการเงินให้ดี เรื่องเอ่อความรักเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะจะมาถาโถมถาโถมให้เยอะๆหน่อยวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้นะคะช่วยกดแชร์ให้หน่อยช่วงนี้ดูนิ่งๆไปเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย